อยากหนังเหนียว แคล้วคลาด ยิงไม่ออก ฟันไม่เข้า มีฆราวาสเพียงไม่กี่คนที่ทำได้ เปิดตำนานฆราวาสจอมขมังเวทหนึ่งในสี่จตุรเทพแห่งแดนสยาม นี่คือตำนานของผู้ที่ฝากรอยสักอาคมไว้บนผิวหนังของศิษย์มานับไม่ถ้วน พ่อเที่ยงน่วมมานา เกิดเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ในชุมชนวัดราชบพิตรก่อนจะย้ายมาเติบโตที่บ้านขมิ้น ย่านบางกอกน้อย ชีวิตของท่านผูกพันกับวัดมาตั้งแต่เด็ก ได้ศึกษาทั้งหนังสือไทย ขอม และพระเวทโบราณ จนแตกฉานท่านมีจิตวิญญาณของนักแสวงหา ออกเดินทางทั่วสยามตั้งแต่เหนือจรดใต้ ศึกษาวิชาอาคมจากพระเกจิชื่อดังและฆราวาสผู้เลืองเวท จนถูกขนานนามว่าจอมขมังเวทแห่งพระนคร พ่อเที่ยงศึกษาวิชาคงกระพันจากอาจารย์หลายท่าน และท่านมักจะกล่าวเสมอว่าถ้าจะเรียนวิชาคงกระพันให้ดูว่าอาจารย์มีแผลไหม ถ้าจะเรียนเสน่ห์ให้ดูว่าอาจารย์มีเมียกี่คน เพราะของจริงไม่ใช่แค่คำพูดแต่ต้องพิสูจน์ได้ พ่อเที่ยงร่ำเรียนกับอาจารย์เกือบร้อยคน เช่น ปู่ปิ๋วผู้เชี่ยวชาญตะกรุดพิชัยสงคราม น้ำมันพายและการสะกดวิญญาณครูอยู่ศิษย์สายกรมหลวงชุมพร เชี่ยวชาญวิชาคงกระพันขั้นสูง หลวงปู่ทองวัดราชโยธา ลงเสื้อยันปลุกเสกสมเด็จชาญหมากครูด้วงวัดเกาะต้นตำรับยันหมูทองแดง และยันสุดขลังของพ่อเที่ยงคือ ยันบัวแก้ววังหน้า ยันสายวังหน้าอำนาจมหาอุดคงกระพัน ยันหมูทองแดง คงกระพันชาตรียิงฟันไม่เข้า หนึ่งในตำนานที่เล่าขานกันถึงทุกวันนี้ คือคาถาขนมเปี๊ยะของครูอยู่ ก่อนพ่อเที่ยงจะได้รับวิชานี้ต้องกินขนมเปี๊ยะที่ปลุกเสกก่อน จากนั้นครูอยู่แกล้งทำเหรียญตก พอพ่อเที่ยงก้มเก็บปืนก็ถูกลั่นใส่เต็มแรง แต่กระสุนทำอะไรไม่ได้เลย พ่อเที่ยงเป็นเพียงฆราวาสแต่พระเกจิยุคนั้นให้ความเคารพในช่วงบั้นปลายชีวิตท่านได้สร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลไว้มากมาย เพื่อช่วยเหลือศิษย์และผู้ศรัทธา ยันของพ่อเที่ยงไม่ใช่แค่ลายเส้น แต่มันคือของจริงของจะขลังเมื่ออยู่กับคนที่ศรัทธาและมีศีลธรรม แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าของพ่อเที่ยงยังขลังมาจนถึงทุกวันนี้